สวัสดีค่ะ วันนี้มะกรูดจะมาชวนคุยต่อนะคะ ในหัวข้อสังคมสวีเดนกับเด็ก หรือที่เขาทางนี้เขาจะใช้คำว่า Barnets bästa บ่อยมากนะคะ Barnets bästa เดี๋ยวจะมาฟังกันนะคะว่ามันหมายถึงอะไร ปี 1979 เนี่ย ประเทศสวีเดนเป็นประเทศแรกเลยนะคะ ที่ตรากฎหมายเรื่องการห้ามตีเด็ก หรือเขาเรียกว่า förbud mot barnaga นะคะ ทั่วโลกก็หัวเราะเยาะประเทศสวีเดนนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมีประเทศต่างๆ ประมาณ 43 ประเทศนะคะ ที่มีการตรากฎหมายห้ามตีเด็กทำตามประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ อันนี้ข้อมูลปี 2015 นะคะ ที่มาที่ไปก็คือว่าเมื่อปี 1971 เนี่ยนะคะ มีเด็กคนหนึ่งเขาถูกพ่อเลี้ยงตีจนตายนะคะ จนเสียชีวิต เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการก่อตั้งองค์กรที่เขาเรียกว่า BRIS นะคะ BRIS Barnens Rätt i Samhället จะเป็นองค์กรที่ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องสิทธิของเด็กนะคะในสังคม ซึ่งองค์กรนี้เขาก็ได้มีการผลักดันให้มีการตรากฎหมายเรื่องการห้ามตีเด็กที่เอ่ยถึงเมื่อกี้นะคะ คำว่า Barnets bästa แปลว่าประโยชน์สูงสุดของเด็กค่ะ bästa แปลว่าสูงสุดดีที่สุดนะคะ Barnet ก็คือเด็กนะคะ ซึ่งจริงๆคำกล่าวนี้เนี่ยนะคะ ไม่ใช่ของสวีเดนนะคะ ไม่ได้เป็นเอกลักษณ์ของประเทศสวีเดน เพราะว่าจริงๆประโยชน์สูงสุดของเด็กเนี่ยเป็นหลักการที่มีในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนะคะ ซึ่งจากที่มะกรูดเช็คกับอากู อากูบอกว่าทั้งประเทศไทยและประเทศสวีเดนเนี่ย ได้ลงนามรับรองสนธิสัญญาตรงนี้นะคะ เรื่องสวีเดนเนี่ยมะกรูดแน่ใจแต่ประเทศไทยไม่แน่ใจแต่คิดว่าใช่นะคะ เพราะว่าเท่าที่เช็คเว็บไซต์ดูนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเว็บไซต์อย่างของภาษาไทยเนี่ยนะคะ เว็บไซต์ขององค์กรสิทธิมนุษยชนหน้าตาตามนี้นะคะ ก็มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนะคะ แล้วตรงนี้เขาก็บอกว่า อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิหลักการสำคัญคือเพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็กนะคะ แล้วข้อนี้เขาบอกว่า เนี่ยนะคะ อนุสัญญาตัวนี้เนี่ยได้รับการรับรองมากที่สุดในโลกโดยเกือบทุกประเทศนะคะ คือ 196 ประเทศเนี่ยได้เข้าเป็นภาคีแล้ว ซึ่งใน 196 เนี่ยมะกรูดแน่ใจว่า สวีเดนเป็นนะคะ แล้วก็เมืองไทยก็คิดว่าเป็นด้วยนะคะ ยกเว้นเพียงสหรัฐอเมริกาที่ยังไม่ได้เข้าเป็นภาคี โอเค เพราะฉะนั้นทั้งสวีเดนและไทยเป็นภาคีเนาะ ข้อมูลภาษาสวีเดนก็ตรงกันค่ะ เขาก็บอกว่า Flest länder har anslutit sig till ก็คือมีประเทศจำนวนมากที่สุดนะคะที่เข้ามาร่วมลงนามแล้วก็ รับรองตรงนี้นะคะตอนปัจจุบันก็มี196รัฐแล้วนะคะเหลือแต่อเมริกาที่ยังไม่ได้เข้าร่วม โอเคมาต่อเรื่องของเราเนาะ เพราะฉะนั้นที่อยากจะบอกนะคะว่าเรื่องนี้นะคะ Barnets bästa ประโยชน์สูงสุดของเด็กเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องพิเศษเฉพาะสำหรับประเทศสวีเดนนะคะประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขาก็ลงนามรับรองตัวนี้แล้วแต่ว่าสิ่งที่พิเศษนะคะ ก็คือว่าที่สวีเดนเขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ค่ะคือกฎหมายเขาสังคมของเขาเนี่ยเอาจริงเอาจังมากไม่ได้เขียนแค่เป็นตัวหนังสือให้สวยหรูนะคะ แล้ว ในฐานะคนไทยที่อยู่ในสวีเดนทำไมเราจึงควรจะรู้เรื่องนี้หรือคนไทยที่อยู่เมืองไทยถ้าสนใจว่า ประเทศอื่นเขาคิดกันยังไงเขา ปฏิบัติตามกฎหมายยังไงก็ถ้าสนใจก็รับฟังได้นะคะแต่ที่สำคัญคือคนไทยในสวีเดนทำไมจึงควรรู้เรื่องนี้ ก็คืออันที่หนึ่งเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามอย่างที่เราคุ้นเคยนะคะแต่มะกรูดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าเข้าเมืองตาดีแล้วก็หาแว่นตามาใส่ตามเขาจะได้เห็น ในสิ่งที่เขาเห็นแต่เรายังไม่เห็นเนาะเพราะเรายังไม่คุ้นเคยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือรู้เขารู้เราไม่ต้องรบก็ชนะหมายความว่าถ้าเรามาอยู่ในสังคมใหม่ถ้าเรารู้เรื่องกฎหมายของเขาเรื่องแนวคิดค่านิยมของเขาแล้วเราก็รู้ตัวเราว่า เรารู้ตรงนี้ข้อไหนเราดีก็เอาเก็บไว้ข้อไหนที่เราด้อยกว่าเขาเราก็พยายามปรับปรุงเรียนรู้จากเขาเนาะก็คือเราไม่ต้องรบกับเขาแล้วก็ชนะมีชีวิตอย่าง ผาสุกใช้ชีวิตได้อย่างผาสุกที่นี่นะคะ โอเค หัวข้อนี้สำคัญมากเพราะคนไทยส่วนใหญ่ที่มาอยู่ที่นี่ก็คงจะมีลูกมีเต้ากันเนาะหรือไม่งั้นเอาลูกมาจากที่นี่เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเกี่ยวข้องอะไรกับเด็กเนี่ยนะคะควรจะรู้เรื่องนี้นะคะ คือสำหรับสวีเดนแล้วเนี่ยเขาถือว่าเด็กสำคัญที่สุด กฎหมายและการทำงานทุกอย่างที่เกี่ยวกับเด็กนะคะ เขาจะต้องคำนึงถึงเขาจะเอาคาถานี้มาเลยค่ะ Barnets bästa คือประโยชน์สูงสุดของเด็กมาเป็นที่ตั้งนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย คนไทยที่มาอยู่ที่นี่จะลำบากนิดนึงเพราะว่าเรามาจากสังคมไทยสังคมไทยเนี่ยลูกจะต้องยกพ่อแม่ขึ้นหิ้งเนาะ แต่มาอยู่สวีเดน พ่อแม่จะต้องยกลูกขึ้นหิ้งสรุปเราลำบากทั้งขึ้นทั้งล่องนะคะก็คือ มันเป็นอะไรที่มะกรูดว่ามันน่าสนใจนะคะในฐานะลูกเราเป็นคนไทยเราเป็นลูกเราก็ต้องยกพ่อแม่ขึ้นหิ้ง พอมาอยู่สวีเดนเรามีลูกเองเราก็ต้องยกลูกขึ้นหิ้งอันนี้คือพูดประชดเฉยๆนะคะเรื่องยกลูกขึ้นหิ้งจริงๆเราก็ต้องอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูเขาตามบริบทของสังคมสวีเดนเนาะ ถ้า แล้วก็ ผสมผสานด้วยสังคมไทยด้วยในส่วนที่ดีนะคะ โอเค ต่อไปแล้วเราจำเป็นต้องรู้ว่าคนสวีเดนเขาคิดยังไงใช่ไหมคะคือเขาจะเอาคาถาเรื่อง Barnets bästa หรือประโยชน์สูงสุดของเด็กมาเป็นที่ตั้งดังนั้นนะคะ หลวง จึงสามารถมาเอาลูกของเราเนี่ยไปเลี้ยงได้ ถ้าศาลมองว่า สิ่งนั้นมันคือประโยชน์สูงสุดสำหรับเด็กนะคะ ตอนแรกเนี่ยจริงๆแล้วสำนักงานบริการสังคมที่นี่เนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะมาเอาเด็กไปเลยนะคะเขาเรียกว่า omedelbart omhändertagande แล้วเขาก็มีกฎหมายรองรับด้วยค่ะว่าเขามีสิทธิ์มาเอาลูกเราไปแล้วเขาค่อยๆสืบสวนค่อยไปขึ้นศาลแล้วค่อยให้ศาลตัดสินว่าสรุปมีสิทธิ์ที่จะเอาไปต่อไหมหรือต้องคืนเอาลูกคืนมาให้พ่อแม่ นะคะอันนี้รายละเอียดลึกซึ้งเยอะ จริงๆน่าจะเคยทำคลิปไปด้วยนะคะลองหาดูคลิปเก่าๆของมะกรูดนะคะ โอเคนะคะหลวงเขามาเอาลูกเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัววันหนึ่งลูกไปโรงเรียนอ้าวไม่ได้กลับบ้านเพราะหลวงมาเอาไปแล้วก็มีนะคะแต่ไม่ได้พูดให้กลัวนะคะพูดให้รู้ไว้ว่ามันมีแล้วเขามีกฎหมายรองรับ แล้วหลังจากนั้นพอเขาเอาไปแบบฉุกเฉินแบบด่วนแล้วแบบทันทีแล้วก็ค่อยมาขึ้นศาลซึ่งคดีที่ขึ้นศาลเนี่ยเขาจะเรียกว่า LVU นะคะ LVU จะมีคู่ความ3ฝ่ายแล้วก็ไปขึ้นศาลปกครองนะคะคนไทยที่อยู่สวีเดนควรจะรู้ว่าเวลาเราไปขึ้นศาลไหนเขาชื่อว่าศาลอะไรเวลาคุยจะได้คุยกับเขารู้เรื่องนะคะจำชื่อ นะคะ Tingsrätt ก็คือศาลยุติธรรมนะคะศาลธรรมดานี่นะคะส่วน Förvaltningsrätt ก็คือศาลปกครองเขาจะดูแลคดีที่ทางการ มีคดีกับชาวบ้านธรรมดานะคะแล้วคดีนี้คือทางการเขาต้องการจะเอาเด็กไปดูแล ก็เป็นคดีระหว่างทางการกับพ่อแม่ของเด็กซึ่งเป็น คดีคนธรรมดานะคะแล้วคดีนี้จะแปลกคือจะมีคู่ความ3ฝ่ายลองไปดูคลิปที่มะกรูดเคยทำไว้นะคะ โอเคตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพ่อแม่ติดยาติดเหล้า ทำตัวไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็สามารถที่จะมาเอาลูกเราไปได้หรือถ้าพ่อแม่ทำร้ายร่างกายลูกเขาก็สามารถที่จะมาเอาลูกเราไปดูแลได้ นะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว หรือพ่อแม่ทำร้ายร่างกายกันให้ลูกเห็นนะคะหรือว่าลูกมีพฤติกรรมไม่ดีคบเพื่อนที่พาเสียคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วในมุมมองของมะกรูดมันก็มีข้อเสียของระบบทุกอย่างมันมีทั้งดีและเสียนะคะซึ่งจริงๆระบบนี้ของสวีเดนเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่นะคะ แต่คนที่นี่เขาจะเป็นลักษณะว่าคือกฎหมายว่ามาอย่างนี้ฉันทำไปตามกฎหมายแล้วเสร็จแล้วพอ มันมีปัญหามากขึ้นมากขึ้นเขาก็จะแก้กฎหมายของเขาไปเองนะคะ โอเค รู้เขาก่อนเนาะต่อไป อย่างที่สองเนี่ยนะคะ เมื่อกี้มะกรูดบอกว่าทำไมเราจึงต้องรู้เรื่องนี้นะคะก็คืออันที่หนึ่งเรื่องคดีที่เกี่ยวกับว่าศาล หลวงสามารถมาเอาลูกเราไปได้นะคะ กรณีที่สองคดีแย่งลูกนะคะภาษาชาวบ้านเราเรียกคดีแย่งลูกนะคะซึ่งภาษาทางการเขาก็จะเรียกว่าคดีเรื่องอำนาจปกครองบุตรการใช้เวลาของบุตรกับพ่อแม่ที่บุตรไม่ได้อยู่ด้วยนะคะหรือเรื่องที่อยู่ของบุตรตรงนี้คดีพวกนี้นะคะคดีแย่งลูกเนี่ยนะคะซึ่งเป็นคดีแพ่ง ถ้าเราจะอ้างว่าฉันอุ้มท้องมาฉันมีสิทธิ์มากกว่าพ่อเขาอย่างนี้หรือว่าฉันคิดถึงเขาฉันคิดถึงลูกฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ศาลเขาไม่รับฟังนะคะเพราะว่าในกฎหมายไม่ได้บอกว่าจะคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของแม่เป็นหลักหรือของพ่อเป็นหลักเขาจะคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นหลักเพราะฉะนั้นข้ออ้างอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับประโยชน์สูงสุดกับเด็ก ศาลเขาไม่ฟังค่ะแล้วดีไม่ดีเนี่ยจะทำให้คนสวีเดน ที่นั่งอยู่ในห้องพิจารณาคดีเนี่ยตั้งคำถามในใจขึ้นด้วยว่าแล้วไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกันอุ้มท้องมาแล้วไงนะคะ โอเคนะคะแล้วก็หากโชคร้ายไปกว่านั้นนะคะเขาอาจจะมองว่าคนที่พูดประโยคนี้เนี่ยนึกถึงแต่ตัวเองไม่ได้นึกถึง Barnets bästa หรือประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นหลักนะคะ ก็ฝากไว้เนาะ ข้อ3นะคะที่เราควรจะรู้ก็คือว่าการที่คนสวีเดนเขาเป็นแบบชาวบ้านขี้ฟ้องอันนี้มะกรูดพูดประชดไปเฉยๆนะคะจริงๆก็ดีแล้วที่เขาขี้ฟ้องนะคะแล้วครูเนี่ยก็จะขี้ฟ้องด้วยพ่อแม่บางคนเนี่ยนะคะจะโกรธทางโรงเรียนว่าทำไมถึงไปฟ้องหลวง เรื่องลูกนะคะทำไมถึงไม่คุยกับเราก่อนจริงๆกฎหมายบังคับเขาไว้นะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเด็กเนี่ยกฎหมายบังคับเลยว่าถ้าเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับเด็กที่สงสัยว่าเด็กจะได้รับผลเสียตกอยู่ในอันตรายเขาต้องแจ้งนะคะเขามีหน้าที่แค่แจ้งอย่างเดียวเขาไม่ได้มีหน้าที่สอบสวนนะคะหน้าที่สอบสวนคือเจ้าหน้าที่สำนักงานบริการสังคมและตำรวจนะคะ ดังนั้นครูเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเพื่อนบ้านเนี่ยกฎหมายไม่ได้บังคับแต่สังคมเขาเป็นกันมาอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะมองว่า รัฐเนี่ยหรือว่าหลวงเนี่ยจะเป็นพี่ใหญ่เป็นพี่เบิ้มเขารักษาผลประโยชน์ให้กับรัฐเขาปฏิบัติตามเขาไม่ได้เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐเหมือนประเทศหลายๆประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นชาวบ้านที่นี่ขี้ฟ้องเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะเขาคิดว่าเขาทำเพื่อเด็กนะคะตัวมะกรูดเองก็เคยโดนเพื่อนบ้านฟ้องนะคะเขาเข้าใจผิดตอนที่มะกรูดให้ลูกคนเล็กหย่านม แล้วให้เขานอนเองโดยไม่ต้องดูดนมไม่ต้องนอนหลับคาเต้าแม่เนี่ยนะคะแล้วเขาร้องไห้มาก ก็ชาวบ้านเพื่อนบ้านเขาเป็นห่วงเขาก็ร้องเรียนไปนะคะ ใครต้องการฟังรายละเอียดเรื่องนี้นะคะชาวบ้านขี้ฟ้องอะไรเงี้ยก็ไปดูในคลิป เลี้ยงลูกคนไทยในต่างแดนนะคะเลี้ยงลูกคนไทยในแดนฝรั่งนะคะว่ามันเป็นยังไงตรงนั้นจะมีรายละเอียด อยากให้ฟังนะคะคนที่มีลูกหรือคิดจะมีลูกในสวีเดนนะคะหรือเอาลูกไทยลูกคนไทยเนี่ยลูกติดจากเมืองไทยมาเลี้ยงที่นี่นะคะ ต่อไปข้อ4คนที่เอาลูกติดมานะคะมีเรื่องที่ต้องคำนึงถึงคือ เรื่องเอกสารเรื่องโรงเรียนเนาะพอมาถึงแล้วติดต่อเอกสารติดต่อหาที่เรียนให้ลูกนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง โรงเรียนของเด็กที่มาเรียนที่นี่เรื่องสิทธิ์ของเด็กนะคะว่ามีสิทธิ์ที่จะได้ความช่วยเหลืออะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ต้องคำนึงถึงตรงนี้ค่ะ Barnets bästa ฟังคลิปนี้หลายๆครั้งนะคะเพราะว่า barnaga การตีลูกการตีเด็กเนี่ยนะคะมันผิดกฎหมายที่นี่นะคะขู่ก็ผิดนะคะ ซึ่งรายละเอียดพวกนี้นะคะมีอยู่ในหนังสือภาษาสวีเดนในชีวิตประจำวันสำหรับคนไทยหนังสือเล่มนี้มะกรูดไม่ได้สอนภาษาอย่างเดียวนะคะแต่จะสอนสอดแทรก ข้อมูลที่จำเป็นที่ควรทราบในการใช้ชีวิตสวีเดนด้วยนะคะ ทั้งเรื่องหนี้เรื่องอะไรต่างๆนะคะ อยู่ในนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ พ่อแม่ที่เอาลูกติดมาจากเมืองไทยเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะต้องไปขึ้นศาลไม่ใช่ทุกคนนะคะ บางคนเนี่ยจะต้องไปขึ้นศาลคดีที่เขาเรียกว่า faderskapsfastställande หรือ fastställande av faderskap ตอนแรกต้องไปเจอเจ้าหน้าที่ที่แผนกกฎหมายครอบครัว familjerätten นะคะ familjerätten ไม่ใช่ศาลนะคะ ไม่ใช่ศาลครอบครัว แต่เป็นแค่แผนกหนึ่งนะคะ ของสำนักงานบริการสังคม โอเค เหตุผลที่จะต้องมาสืบหาตัว มาลงทะเบียนว่าใครเป็นพ่อเด็กเนี่ย ก็เพราะว่าที่นี่เขาตรากฎหมายเมื่อปีไหนมะกรูดจำไม่ได้นะคะ ว่าเด็กทุกคนมีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะทราบ ว่าใครเป็นพ่อของเขาทราบรากเหง้าของเขานะคะ แล้วบางคนก็อาจจะแย้งว่าใบเกิดจากเมืองไทย ก็เขียนแล้วว่าใครเป็นพ่อทำไมเอกสารทำไมศาลที่นี่ไม่ยอมรับทางการที่นี่ไม่ยอมรับ ให้กลับไปคิดเป็นการบ้านนะคะ ว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมรับเอกสารของบ้านเราเนาะกลับไปคิดกันเองเนาะ โอเค ต่อไป เรื่อง มรดกค่ะอ๋อเรื่องที่ว่ากลับไปคิดกันเองคือว่าจริงๆแล้วสวีเดนเนี่ยเขาเป็นประเทศที่น่ารักตรงที่ว่าเขาจะสนใจประเทศอื่นๆนะคะเขาจะมีข้อมูลเขาจะศึกษาข้อมูลของประเทศนั้นประเทศนี้ก็ศึกษามาแล้วเขาก็วิเคราะห์ว่าโอเคเอกสารที่เอามาจากเมืองไทยมันไม่เพียงพอนะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเฉลยให้นิดนึงก็ได้ค่ะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นว่าเวลาที่เราไปทำใบเกิดที่เมืองไทยเนี่ยตัวพ่อเด็กไม่ต้องไปทำเองก็ได้ให้ใครไปแจ้งเกิดให้ก็ได้นะคะแสดงว่าเราจะไปอ้างเอาใครเป็นชื่อพ่อเด็กก็ได้อันนี้ตามทฤษฎีในแง่ปฏิบัติไม่มีใครที่อยากจะไปอ้างชื่อคนอื่นหรอกเนาะว่าเป็นพ่อเด็กแต่ ในแง่ทฤษฎีทางนี้เขาคงมองว่ามันแอบอ้างได้นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ยอมรับเอกสารใบเกิดจากเมืองไทยว่าเป็นหลักฐานที่เพียงพอแต่เขาใช้เป็นหลักฐานประกอบคดีนะคะที่เราจะไปขึ้นศาลที่สวีเดน ต่อไปอีกส่วนหนึ่งที่เด็กเขาควรจะรู้รากเหง้าของเขาว่าใครเป็นพ่อเขาก็มีส่วนเกี่ยวกับเรื่องมรดกของเด็กด้วยนะคะ รู้สึกจะเคยทำคลิปเรื่องนี้ไว้อยู่นะคะลองค้นดูแล้วอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรจริงๆผู้หญิงไทยที่มาที่นี่แล้วก็มีลูกติดมาเนาะแล้วก็ เขาก็จะมีได้รับเงินช่วยเหลือจากหลวงนอกจากเงินสงเคราะห์บุตรนะคะบอนบิดรอกแล้วเนี่ยนะคะสำหรับเด็กที่อายุตามเกณฑ์ของเขาเนี่ย เราก็จะได้อีกส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่า underhållsstöd มันจะเป็นเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูที่ผู้ปกครองฝ่ายที่ไม่ได้อยู่กับลูกไม่ได้เลี้ยงดูลูกเนี่ยจะต้องจ่ายให้คนที่ อยู่กับลูกเลี้ยงดูลูก แต่เนื่องจากผู้ชายคนนั้นเขาไม่ได้อยู่ที่สวีเดนใช่ไหมคะพ่อคนไทยเนี่ยนะคะหลวงก็เลยจ่ายเงินให้แทนก่อนสำนักงานประกันสังคมหรือ Försäkringskassan เขาจะจ่ายเงินให้ก่อนนะคะตามเกณฑ์ของเขาแล้วเขาถึงจะไปเรียกเก็บเงินจาก พ่อของเด็กนะคะ ซึ่งถ้าพ่อคนนั้นอยู่สวีเดนเขาก็ตามแน่นอนค่ะ แต่อยู่เมืองไทยก็มีบางทีเขาก็ตามบางทีเขาก็ไม่ตามนะคะ แล้วแต่เขานะคะ โอเคเนาะตรงนี้ที่เขาอยากจะเห็นก็คือเรื่องคดีนี้เขาก็อยากให้เราให้ความร่วมมือเขานะคะ ต่อไป เรื่องตรงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการเอาลูกติดมาที่นี่นะคะ วันหลังค่อยเล่าอย่างละเอียดนะคะ วันนี้มันจะยาวเกินไปเนาะโอเคค่ะ ยังไงนะคะ เพื่อกันพลาดนะคะ เพื่อกันพลาดคลิปใหม่ๆนะคะมะกรูดก็จะพยายามทำคละกันไปหลายๆอย่างหลายๆหัวข้อนะคะ แล้วแต่สถานการณ์แล้วก็ความพร้อมทางด้านเวลานะคะ เพื่อกันพลาดช่วยกดติดตามนะคะ หรือ subscribe หรือ prenumerera นะคะ ปุ่มสีแดงๆตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ ถ้ากดติดตามแล้ว เวลามีคลิปใหม่ๆขึ้นมา เราก็จะได้ไม่พลาดนะคะ ก็ยังจะพยายามทำคลิปที่มีประโยชน์ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ลืมแม่สอนไว้นะคะ แม่สอนมะกรูดไว้ว่า เป็นผู้หญิงต้องมีความรู้ไว้เผื่อสามีทิ้งจะได้พึ่งตัวเองได้นะคะ จริงๆเป็นผู้ชายมีความรู้ไว้ก็ดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ